สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์เช้าวันนี้ สอง แล้วนะคะ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะได้ใช้พศนี้มา
อืม
สอง วันแล้ว คุณ
ค่ะ
เออ
ผู้ชมวันนี้อยู่ที่ไหนกันบ้าง เดินทางกลับหรือยังเอ่ย
เอ๊ะบางที่เขา
หรือว่าบางคน
เริ่มงานแล้วนะ
เดินทางแล้ว
พี่บอลบางคนเขาวันนี้พฤหัสไงพฤหัสศุกร์เหลือไว้ทำไมอ่ะ
อ๋ออา ใจแข็ง
ลาต่อเลย
เออ ลาอีกสองวันก็
ลากไปเลย
ค่ะ
ชนเสาร์อาทิตย์เลย
ต้องเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะคะ
อื้อฮือ
บอกเรากันเข้ามาหน่อยค่ะส่วนการจราจรบางคนบอกไม่ได้
ครับ
ลาไม่ได้แล้ววันนี้เปิดการทำงานเพราะฉะนั้นเมื่อวานต้องรีบบึ่งกลับมาทำงานให้เร็วเลยค่ะ
อืม
ไปแย่งกันบนท้องถนนค่ะ
ครับ
ค่ะ อันเนี้ยเมื่อสักครู่นี้ที่พี่กิ้งรายงานไปเป็นถนนส่วนใหญ่ที่มาจากประตูภาคอีสาน
อืม
ขึ้นมากลับเข้ามาในกรุงเทพนะคะ อีกหนึ่งเอ่ออีกหนึ่งสายถนนเช่นเดียวกันค่ะ สายเอเชีย เส้นนี้เนี่ยจะมาจากทางภาคเหนือเพราะก็เชื่อว่าหลายคนนะคะก็มีเดินทางไปท่องเที่ยวเหนือกลับบ้านภูมิลำเนาที่ทางภาคเหนือ
ครับ
และต้องใช้ถนนเส้นนี้ในการกลับเข้ามาสู้งานในกรุงเทพค่ะ เมื่อวานนี้ถนนสายเอเชียค่ะ ก็มีรถติดสะสมปริมาณมากเช่นเดียวกัน
แต่ต่อให้คนที่ก่อเหตุจะโดนวิสามัญแต่ชีวิตที่เสียไปก็ไม่คืนขึ้นมาไงมันแลกกันไม่ได้จริงๆนะคะกับชีวิตคนแบบนี้
อืม ครับ
กลับมาบ้านเรากันหน่อยค่ะคุณผู้ชมฉลองปีใหม่ในปีนี้มีความสุขกันมากแค่ไหนเพราะมีบ้านอยู่หลังหนึ่งบอกว่าไม่ไม่เลยไม่มีความสุขแล้วบ้านก็ไหม้ทั้งหลังด้วยเหมือนกันค่ะใช่ค่ะ
อืม
เป็นกำลังใจให้กับคุณลุงนะคะ อย่างน้อยๆลมหายใจเรานี่แหละยังเหลือนะคะ เริ่มต้นปีใหม่แล้วก็ลุกขึ้นสู้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
สู้นะ
พวกเราสามคนเป็นกำลังใจให้นะ
ค่ะ
อืม
เหตุการณ์แบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นจริงๆค่ะ ขยับมาดูเรื่องราวดีๆที่อุดรธานีกันสักหน่อยค่ะ มีคุณลุงคนนึงเขาเหมือนได้ของขวัญปีใหม่ชิ้นใหญ่ถึงสองตัวค่ะ เอาเลยนะคะ เพราะว่ามีแต่รายการที่น่าติดตามทั้งนั้นเลยค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าเมื่อวานนี้มันมีเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้น
อืม
บริเวณทางด่วนบูรพาค่ะ ถามว่าระทึกยังไง ขับรถอยู่ดีๆเนี่ยมันมีเปลวเพลิงอะ
อืม
ร่วงลงมาตึกตึกตึก
อ้าว
เต็มถนนเกลื่อนไปหมดหลายคนเนี่ยหวาดหวั่นนะคะว่าจะเกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่ขึ้น แต่พอเงยหน้าขึ้นไปเนี่ยโอ้โหนึกว่าเม็ดฝนร่วงเป็นเปลวไฟค่ะ
จริงค่ะ
อืม
มันเป็นอันตรายต่อคนอื่นนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ ตามที่บอกแหละคุณผู้ชมว่าช่วงนี้อากาศมันแห้งสะเก็ดไฟนิดเดียวไปเจอสิ่งที่เป็นเชื้อไฟปุ๊บเดียวแป๊บเดียวติดลุกลามเลย
ติดเลย
ค่ะ
อ่ะพักกันครู่เดียวนะครับช่วงหน้ากลับมาดูหน่อยอุบัติเหตุเกิดขึ้นทุกวันช่วงสิบวันอันตรายนี่แหละครั้งนี้เกิดขึ้นกับเด็กชั้นมสามขี่มอเตอร์ไซค์หาร้านปะยางตามเพื่อนไปปรากฏเจอกระบะพุ่งข้ามเลนชนปึ้งร่างกระเด็นเจ้าหน้าที่พยายามจะยื้อชีวิตให้ได้ครับ
Promise อนุมัติทันใจในหนึ่งชั่วโมง Promise อนุมัติทันใจในหนึ่งชั่วโมง Promise อนุมัติทันใจในหนึ่งชั่วโมง สินเชื่อส่วนบุคคล Promise เคียงข้างคุณทุกก้าวเดิน
สู้ด้วยไดกิน Blue Spirit
อุปสรรคใหญ่แค่ไหน เยอะแค่ไหน ไกลแค่ไหน ทำมันให้สุด
ร่วมเชียร์ทีมชาติไทยด้วย Blue Spirit เดียวกันกับไดกิน
คิ้วคิ้วมาแล้วจ้า พบกับครั้งแรกของรายการที่จะมารวมความน่ารักของน้องๆ ในรายการ Cute Cute Family Club รวมพลคนน่ารัก รายการสุด cute ที่จะพาน้องๆ มาสนุกหน้าจอกับเพื่อนๆวัยใส
เชฟ ทุกคนสนมา
พลาดไม่ได้กับการแกะกล่องของเล่นเสริมสร้างพัฒนาการ มาเปิดจินตนาการพร้อมกัน ทุกวันเสาร์เก้าโมงเช้าทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่
อมรินทร์ทีวี
สวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้แฟนอมรินทร์ทีวีมีความสุขมาก ๆ และสุขภาพแข็งแรงนะครับ แข็งแรงทั้งสุขภาพกายใจและสุขภาพกระเป๋าสตางค์นะครับ Happy New Year ครับ
วงเงินที่เหลืออยู่ในบัตร
ไม่เอาอะเกะกะ
อันนี้
เอา
บัตรติดล้อ อยากรู้สแกนเนี่ย
หกโมงแปดนาทีตามตำรวจไปล่าหนุ่มเกาหลีอาการคุ้มคลั่งคนนี้หน่อยนะครับคุณผู้ชมมาเมืองไทยไม่รู้มาทำอะไรจู่ๆเกิดอาการคุ้มคลั่งขโมยรถแล้วก็ขี่หนีไปข้ามจังหวัดนะครับจากลาดกระบังไปนู่นชลบุรีระยะทางประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรที่เขาหนีไปได้นะครับหลังจากนั้นรถก็ไปเสียหลักพลิกคว่ำริมถนนครับ
โอ้ ค่ะ
ครับ
อีกหนึ่งอุบัติเหตุค่ะคุณผู้ชมไม่ได้เกิดขึ้นจากคนคลั่งแต่ว่าเกิดจากรถด้วยกันบนท้องถนนนี่แหละมีกระบะซิ่งข้ามเลนมาแล้วชนเอาเข้ากับน้องนักเรียนค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าในเรื่องของเมาแล้วขับเนี่ยมีทุกวันนะ มีอุบัติเหตุให้เราต้องรายงานและมีความสูญเสียเกิดขึ้น กับครอบครัวที่เขาไม่ได้รู้อิโหนอิเหน่อะไร
ครับ
จริงๆกฎหมายเมาแล้วขับแรงมากนะคะ
อืม แรงจริง
แต่อยากให้ตำรวจเนี่ยบังคับใช้สูงที่สุดไปเลยในทุกๆเคสคือถ้าคุณมีปริมาณแอลกอฮอล์ที่เกินเนี่ยเอาให้สูงสุดไม่มีลดหย่อนจะได้เข็ดจะได้จำค่ะมีข่าวแบบนี้มาทุกวันเลยดิฉันไม่เหนื่อยที่จะเรียกร้องนะคะเพราะว่ากลัวใจเหมือนกันว่าวันหนึ่งตัวเองหรือว่าคนในครอบครัวจะตกเป็นเหยื่อของคนที่ไม่มีจิตสำนึกพวกนี้
อืม
ค่ะ
อืม
น้องมสามอนาคตกำลังจะสดใสอ่ะพอมาเจอแบบนี้ต้องมาจบไปด้วยน้ำเมานะทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้เป็นคนดื่มเช่นเดียวกันบางครอบครัวเนี่ยต้องสูญเสียเสาหลักเนาะ
จริงค่ะ
อืม
เอออ่ะ ต้องกวดขันกันอย่างเคร่งครัดนะคะกับเรื่องนี้เพราะว่าไม่อยากจะให้เกิดขึ้นจริงๆค่ะคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์สลดรับปีใหม่ค่ะเป็นคุณยายวัยเจ็ดสิบเขาหลงทางกลับบ้านไม่ถูกใช้วิธีเดินตามรางรถไฟไปเรื่อยๆค่ะปรากฏว่าจังหวะที่กำลังเดินไปเรื่อยๆม้าเหล็กพุ่งสวนมาขยี้ร่างคุณยายแหลกค่ะ
อืม
โห
ตรงบริเวณจุดเกิดเหตุตรงนี้เลย
ตัวกลับใจได้นะคะ พูดถึงเวลาที่ปีใหม่เนี่ยเราก็อยากจะอยู่กันครบหน้าครบตาใช่ไหมล่ะคุณผู้ชม
อืม
อ่ะถ้ามีครอบครัวก็จะอยากอยู่ด้วยกัน ถ้าเกิดว่าใครเป็นคู่ก็อยากจะอยู่แบบสองคนผัวเมียกุ๊กกิ๊กกับหวานๆกันแบบนั้น แต่ว่าครั้งนี้มีหนุ่มคนนึงไม่เข้าใจค่ะ เพราะว่าเมียต้องออกไปทำงานและที่สำคัญงานที่เขาต้องออกไปช่วยเป็นงานศพด้วย พอกลับมาปั๊บไม่พูดพร่ำทำเพลง ออกไปข้างนอกดีนักใช่ไหม ไปงานศพใช่ไหมอ่ะได้ งั้นจัดงานศพให้ด้วยนะ
หือ
บางทีเนี่ยแค่การตัดสินใจเพียงแค่ชั่ววูบเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะคุณผู้ชมอีกหนึ่งเหตุการณ์ในช่วงเทศกาลที่ผ่านมาเนี่ยมีอีกหนึ่งหน่วยงานที่โอ้ทำงานหนักแทบไม่ได้พักไม่ได้ผ่อน
อืม
คือพี่ๆกู้ภัยกับหน่วยกู้ชีพนี่แหละค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์เศร้าสลดนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เขาดาวไปได้ไม่นานค่ะมีรถกู้ชีพเนี่ยเขาเพิ่งกลับมาจากงานเขาดาวไปดูแลคนในงานปรากฏว่าจังหวะที่กำลังขับรถกลับหลับในค่ะทำให้รถเนี่ยเสียหลักลงข้างทางและมีผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นค่ะ